สวัสดีครับ กลับมาสู่ playlist สอน xarray Package นะครับ ที่ใช้จัดการข้อมูลภูมิอากาศวิทยา ทีนี้เรามาถึงในเรื่องของ เราใช้ข้อมูล อุณหภูมิรายวันนะครับ ที่ดาวน์โหลดมาจาก CPC แล้วก็ของ NOAA นะครับ เป็นอุณหภูมิพื้นผิว เอามาทำการทดลองอะไรได้หลายอย่างนิสิตเรียนรู้ได้หลายอย่างทำวิจัยได้นะครับ ทีนี้ เรามาสู่ในเรื่องของถ้าเรามี shapefile เนี่ยประเทศไทยเนี่ย ไอ้ที่แสดงอยู่เนี่ยอันนี้เราแสดงเป็นแบบ box ใช่ไหมครับ จาก คลิปก่อนเนี่ยคลิปก่อนหน้าเนี่ย เรากำหนด box ก็คือตามแนว latitude longitude longitude ที่เราต้องการ แล้วเราก็แสดงผลในภาพอย่างนี้แต่ทีนี้เราต้องการ เฉพาะประเทศไทยเราอย่างเดียว หรือประเทศพม่า หรือประเทศลาว ประเทศเวียดนามกัมพูชา หรือประเทศอื่นๆนะครับ ซึ่งเขามีขอบเขตการปกครองของเขา แล้ว เราต้องการที่จะเหมือนจะคลิปข้อมูล นะครับ เหมือนใน GIS ในคลิปปุ๊บ เราจะ clip raster ใช่ไหมครับ แล้วเราต้องการที่จะเฉลี่ยข้อมูล อุณหภูมิรายวันนั้นในประเทศไทยได้เลขตัวเดียว นะวันที่ 1 มกราวันที่ 2 มกราก็ได้เลขอีกตัวหนึ่งแล้วเราก็เอาเลขแต่ละตัวเนี่ย 365 วันเนี่ยมาพลอตเป็นกราฟ อุณหภูมิของประเทศไทย ในปี 2003ในนี้ยกตัวอย่างนะครับ แต่เรามีสมมุติมี 30 ปีเนี่ยเราก็ต้องการทำอย่างนั้นนะครับ แต่เราไม่ต้องการจะคำนวณมือ เราต้องการจะทำอย่างเงี้ย สิ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือเราจะต้องมี shapefile นะครับ ต้องไปดาวน์โหลด shapefile มาก่อน แล้วจากนั้น ใน Python อันนี้เรากำลังอยู่บน Python นะ บนพื้นฐาน Python ใน Python เนี่ยมันจะมี library ที่สำคัญ 2 อันคือ GeoPanda Pandas นะมันมี S ด้วย ถ้าเป็น Pandas นี่ก็เป็น Pandas เราก็ install มันไป แต่ว่านิสิตไม่ต้องไป install ละ เพราะนิสิตเนี่ยใช้ yml ของผม เพราะผม install environment ทุกอย่าง library ทุกอย่างไปในนั้น แล้วก็ผมก็ export มาเป็น yml และเวลานิสิตติดตั้งโปรแกรมใน คลิปที่2เนี่ยที่ผมสอนไปเนี่ย นิสิตก็เรียก yml ตัวนั้น แล้วมันก็จะดึงข้อมูล dependency เนี่ยมา install นะครับ ทีนี้เรามี GeoPandas แล้วอีกอันนึง OSGeo ที่เป็น GDAL นะครับ เราใช้ GDAL ตอนแรกเราใช้ GeoPandas GeoPandas เนี่ยจะใช้ในการแสดงผลวิเคราะห์ข้อมูล GIS มันก็จะมีฟังก์ชันของมันนะ ฟังก์ชันของมันที่สามารถที่จะจัดการข้อมูล GIS โดยใช้ภาษา Python ได้นะครับ อะไรที่ ทำได้ ใน ซอฟต์แวร์ GIS เนี่ย GeoPandas เนี่ยก็มีความสามารถที่จะทำได้นะครับในระดับที่น่าพอใจ แล้ว GDAL เนี่ยนะครับมันก็จะมี Library นะครับที่ใช้เปิด ทางด้าน shapefile raster อะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ย GDAL มีหมดเลยนะครับ คือนักภูมิสารสนเทศสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะ เล่นกับพวกเนี้ยในภาษา C นะครับ สมัยก่อนนะในภาษา C แล้วขยับตอนเนี้ย Python มันง่ายขึ้นนะครับ มันมี tutorial มีอะไรเยอะขึ้นนะครับ ผมภาษา C ก็ไม่รู้เรื่องนะ ไม่รู้เท่าไหร่นะแต่ก็เคยทำมานะในงานวิจัย นะแต่ว่า Python น่าจะง่ายกว่าเยอะ โอเค เรามาดูกัน คือเราจะต้องมี shapefile ก่อนดาวน์โหลด shapefile ประเทศ แล้วทีนี้เราก็ทำ mask มัน mask ก็คือ mask เฉพาะประเทศนี้ mask คือทำหน้ากากครับ mask มัน แล้วก็ ไอ้เจียว mask เนี่ยก็เอา shapefile mask แล้วก็เอา shapefile นั้นน่ะ ของประเทศไทยเนาะ เราก็เลือกประเทศไทยก่อน นะครับ เพราะว่ามันมีหลายประเทศใช่ไหมไอ้ shapefile นั้นเป็น shapefile ทั้งโลก แล้วเราก็เลือกชื่อประเทศมัน ก็เอาแต่ประเทศไทยแล้ว มันก็จะยังได้ shapefile อยู่ เราก็แปลง shapefile ตัวนั้นน่ะ เป็น grid นะครับโดยมันจะมีคำสั่งในที่จะบอกต่อไปเนี่ยนะครับ เขาเขียนไว้ละเนี่ยผมก็ไปเอาของเขามานะเรา ยืนบนไหล่ยักษ์นะครับเขาเก่งเราก็ตามเขา แล้วทีนี้ก็แปลงมาเป็น grid ตัวนี้แล้วก็สามารถที่จะทำ mask ได้ละใน netcdf mask ข้อมูล raster ได้ โอเค เราลองดูครับ คือ ขอ copy code นะครับในไฟล์ code 001 นะ เรายังอยู่ในไฟล์ code 001 คือตัวนี้นะครับ 001 ตรงนี้นะ โอเค ตรงนี้ขอ copy ตรงนี้มาเลย แล้วก็มาดู นะ หลังจากเรา install อันนี้แต่นิสิตไม่ต้อง install ละ ไม่ต้อง conda install แต่ผมต้องทำ เพราะว่า เวลาผมสร้าง environment xarray เนี่ย มันไม่มีติดตั้งมาด้วยไอตัว GDAL เนาะ ผมก็เอาไอ OGR เนี่ยที่มันจะจัดการข้อมูลเกี่ยวกับ กราฟิกเกี่ยวกับเนี่ยมาให้นะครับ แล้วก็ GeoPanda ก็ให้เป็นตัวย่อตัวนี้แล้วก็ NumPy อันนี้เป็นโค้ดของเขานะครับ เขาคือใคร เขาคือลิงก์ที่ผมให้ไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ เป็น tutorial เป็นคนแคนาดา ซึ่งพูดภาษาฝรั่งเศส แล้วก็เขียนภาษาฝรั่งเศสบาง อย่างในคอมเมนต์ของเขานะครับผมก็ไปอ่านมา แต่ไม่ได้อ่านภาษาฝรั่งเศสนะครับ อ่านโค้ดแล้วก็ ก๊อปมาเนี่ย ทีนี้ มีตรงนี้แล้วก็ เขาสร้างฟังก์ชันตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่า mask คือผมไม่แน่ใจว่าเขาหรือว่าเขาไปเอามาจากใคร นะครับ แต่ว่ามัน work เลยไอ้ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย มันจะทำการเปิด shapefile อันแรกเข้าสู่ Dataset โดยใช้ OGR เนี่ย นะ ไอตัวเนี้ยผมเล่นในส่วนของ GDAL นะ มันก็สนุกดีเหมือนกันนะ แล้วก็ตัวเนี้ย ทีนี้มันก็ copy นะครับ long กับ lat ออกมา แล้วก็ทีนี้ มันแปลงค่าพิกัดให้มันเป็นลบ180 จนถึง 180 ตอนแรกข้อมูลมันเริ่มที่ 0 จนถึง 360 นะครับ ข้อมูลของที่เราดาวน์โหลดมานี่นะ CPC เนี่ยนะ มันต้องแปลงเป็นพิกัดนี้ก่อน แล้วทีนี้ก็จัดการเกี่ยวกับ geometry ของเขา mask สร้าง mask นะครับ อันนี้ np0 ถ้าใครเรียน NumPy ที่ผมสอนเนี่ย ผมก็จะบอกเลย np0 คืออะไรนะครับ แต่อันเนี้ยเขาสร้าง np0 ก็คือสร้าง array มา โดยใช้ shape ของ longitude 2D เนี่ยปึ๊บออกมาอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ก็สร้าง mask shape mask shape อันนี้ return นะ return จำนวน grid ในแกน x จำนวน grid ในแกน y นะแล้วทีนี้ก็ loop ของเขานะครับ อันนี้ก็ loop get layer เขา นับจำนวน layer ที่มีอยู่นะ โอเค แล้วจากนั้นก็ ในส่วนนี้เขาเลือกรูปปิด ในส่วนของเลือกรูปปิดก็มันจะให้ระบุว่า name เราเอาชื่ออะไรอันนี้เราจะต้องระบุไว้ข้างนอกนะครับ แล้วสุดท้ายเขาจะ return mask ตามชื่อ polygon ที่เราใส่ไป นะครับ ที่เราใส่ไป นะ ถ้าใครอยากรู้โค้ดเขาทำงานยังไงเนี่ย ก็ลองไปแกะดูนะครับ แต่ว่าไอ้ที่ for for เนี่ย อันนี้มันแสดงว่ามัน loop เวลามันอ่าน shapefile ไปเนี่ย มันจะมีใน shapefile มันจะมี attribute ใช่ไหมครับ ใน attribute เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น row เนาะ row แต่ละแถวละแถวละแถว1 row เนี่ยก็คือ 1 ชิ้น shape 1 ชิ้นไม่ว่าจะเป็น แบบจุดหรือว่าแบบรูปปิด polygon นะอันนี้มันเป็นรูปปิดข้อมูลที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ย แล้วในรูปปิดมันก็จะมี attribute ที่ชื่อ name นะครับ attribute ของ name ของมันเนี่ย เราใส่ name อย่าง Thailand แล้วก็ใส่ Thailand อินเดียแล้วก็ใส่ไป ถ้าเราเอาอินเดียปุ๊บมันก็จะเป็น mask ของอินเดีย ถ้าเราเอาไอ้ Thailand มันก็จะเป็น Thailand นะครับ อันนี้เขาจะ loop เขาจะเขียนกันไว้ว่า loop สองชั้นนะ โอเค แล้วก็ทำ mask ก็ได้ mask มาตรงนี้ นะครับ ก็จะ return มา อันนี้เป็นฟังก์ชันนะครับ ยังไม่ได้เรียกใช้ แต่เป็นฟังก์ชันที่ได้จากเขาเป็นฟังก์ชันที่ทำ mask เห็นไหมการทำ mask มาชิ้นหนึ่งเนี่ย จะต้องเขียนฟังก์ชันอย่างนี้นะ โอเค เราไม่สนใจ เราอันนี้เขาเป็น developer นะครับ เราเป็น user นี่เราเลือกวันที่นะครับ เราเลือกวันที่ก๊อปมาก็คือผมเอาวันที่ 28 เมษายน 2003 คือช่วงปลายเดือนเมษาเนี่ยคือวันที่ร้อนที่สุดของเมืองไทยเนี่ย มันจะอยู่แถวๆนี้ก็คือร้อนที่สุดของกรุงเทพอะไรเงี้ย เพราะว่าแสงมันจะตั้งฉากมันจะค่อยๆเลื่อนขึ้นนะ เลื่อนขึ้นมา ทีนี้ โอเค เราต้องการสกัดค่าตามแนว latitude และ longitude เพื่อนำไปสร้าง matrix นะครับ ผมขอ copy มาเลยนะ เราจะได้ ds lat value ds long value ตรงนี้ แล้วก็เอาเก็บค่า lat กับค่า long ไว้นะครับ แล้วทีนี้อันนี้เป็นคำสั่งสร้าง grid นะครับ สร้าง grid สร้าง grid เป็นของ numpy เนาะ mesh grid ตัวนี้ใช้ numpy mesh grid สร้าง grid โดยตามแนว latitude longitude ที่มีค่าจำนวนนี้ไว้ แล้วก็ return เอามาเก็บไว้ในตัวแปร 2 อันนะครับ เนื่องจากว่าไอ้ mesh grid เนี่ยมัน return 2 ค่านะครับ เป็นฟังก์ชันที่เขา return ทีนี้ แน่นอนละข้อมูลเนี่ยเราจะต้องดาวน์โหลดมานะครับ มันอยู่ในตัวนี้ Natural Earth Data คลิกขวาแล้วก็ไปที่ตรงนี้เลยนะ มันมาตรงนี้นี่ เราสามารถดาวน์โหลด admin 0 admin 0 ก็คือขอบเขตประเทศ ถ้า admin 1เนี่ยจะเป็น state เป็น state เป็นขอบเขตจังหวัดเป็นอะไรเงี้ย ย่อยลงไปอีก min 1 min 2 ถ้านี้ใน Google Earth Engine ผมใช้นะครับ ผมใช้ในการเรียกมา admin 1 admin 2 เนี่ย อันนี้เราดาวน์โหลดได้เป็น shapefile นะครับ โอเค ผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้ว ให้อยู่ใน Data นะครับ ก็คือตัวนี้ คือตัวนี้ อันนี้คือไฟล์ทั้งหมดที่มา ผมก็เอาใส่ไว้ใน Data หมดเลยนะครับ ถ้านิสิตดาวน์โหลดไปก็ไม่ต้องไปดาวน์โหลดใหม่อีกละนะครับ แต่ถ้านิสิตมี shapefile แบบอื่นอยากลองก็ทำได้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี โอเค ทีนี้เรา ผมขอใช้โค้ดเขา ก็คือ จากตรงนี้เราใช้ GPD ใช้ GeoPandas เนี่ย read file เพราะ GeoPandas เนี่ย read shape file ได้นะครับ โอเค เราก็ list ตรงนี้ออกมา list column value ก็คืออยากรู้ว่าไอตัว attribute ของเราเนี่ยใน shape file เนี่ยมันมีชื่อคอลัมน์ว่าอะไรบ้าง โอ้มีเยอะเลยในนี้นะครับนะทีนี้เราตอนนี้เราไม่ต้องไปเปิดในโปรแกรม GIS เราเสมือนว่าเราเป็น user ที่อยู่ใน Python นะครับแต่เป็น Python GIS จำไว้เลยว่า GeoPandas กับ ไอ OGR OSGeo เนี่ย GDAL อะไรพวกเนี้ยอันเนี้ยจัดการข้อมูล raster vector เนี่ยนะครับได้อย่างดีนะครับ แล้วถ้าใครจะไปในเรื่องของ Python GS เนี่ยต้องรู้จัก library ที่ผมกล่าวไป ทีนี้มันก็จะมีข้อมูลเยอะมากเลยแต่เราก็ไม่ได้ใช้ทั้งหมด เราจะใช้ไอตัว geometry กับไอตัว name เนาะนะครับ โอเค shape dot อะไร เราต้องการจะ dot head นะครับ อันนี้เป็นคำสั่งใน GeoPandas เพราะว่าเราอ่านมาโดยใช้ GPD นี่นะครับ Pandas หรือว่า Pandas เนี่ยเราคุ้นกับคลิปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ ที่เรามีข้อมูล NetCDF ที่เป็น grid แล้วเราต้องการ grid ตัวนี้แปลงเป็น Data Frame เราจะต้องใช้ Pandas หรือว่า Pandas แล้วทีนี้ใน GeoPandas เนี่ยมันคือมันพัฒนา Pandas เข้ามาเพื่อที่จะให้ Pandas เนี่ยจัดการข้อมูลตาราง แล้วส่วนอันอื่นเนี่ยในส่วนของในเรื่องของแผนที่เนี่ยเขาก็พัฒนาเพิ่มเข้าไป มันก็จะกลายเป็น GeoPandas นะครับคือตอนนี้เรากำลังใช้ความสามารถของ Pandas อยู่ โอเคนะครับ มันก็มีชื่อตารางสามารถอ่านได้ นี่ก็ถ้าใครเก่ง Pandas เนี่ยก็จะไปเรื่องของ Spatial Data Science ได้นะครับ นั้นก็ไปเรียนกับอาจารย์ประเสริฐอีกละนะประเสริฐ CBS เรื่อง Pandas เนี่ยสอนเยอะมากนะ ผมก็ลองไปเล่นดู โอ้น่าสนุกดีนะ ทีนี้เราไปที่ในส่วนของ Geometry นะครับ เราพอตแผนที่ลองมาพอตแผนที่มาดูนะครับ shape log 27อะไรเนี่ย shape เราพอตนี่เราก็ได้แผนที่โลกออกมานะครับ shape plot ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราต้องการสกัดข้อมูลของประเทศไทยนะครับ เราจะต้องทำมาสละ อันนี้พอ shapefile เนี่ยมันทั้งประเทศทั้งโลกนะครับ แล้วก็ทีนี้โลกเราก็มีหลายประเทศนะครับ เราจะใช้ฟังก์ชันของเขาเนี่ย shape mask นะครับ ฟังก์ชันของเขา shift tab ก่อนสิ shift tab เขาเขียน docstring ไว้ docstring คืออะไรเขาคือคนนี้นะครับคือโค้ดนี้ ฟังก์ชัน get mask ตรงนี้ docstring คือส่วนนี้ ไอตัวฟันหนู 3 อันด้านบนกับฟันหนูด้านล่างเนี่ย อันนี้คือ docstring เวลาเรา shift tab เนี่ยมันจะอ่านตรงนี้ให้เรา แล้วก็จะบอกว่าไอฟังก์ชันเนี่ยต้องการอะไรนะต้องการนี่นี่นี่ shape path ค่า long ค่า lat แล้วก็ shape แล้วก็ polygon name เนี่ยที่เราต้องการที่จะทำ mask นะครับ เราก็ใส่ไปตามที่เขาบอกมานะครับ เพราะว่าเราเตรียมไว้ละ เป็น lon แล้วก็ใส่ lat ใส่ lat เข้าไปนะครับ แล้วตอนนี้เราใส่ shape path Shape path เราอยู่ในโฟลเดอร์ของเราเนี่ยแหละ แล้วก็ 1 data แล้วก็ ne นี่ แล้วก็ทีนี้เป็น shape ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราต้องใส่ไอตัว polygon name ด้วยpolygon name เราต้องการอะไร เราต้องการประเทศไทยนะครับ Thailand เราก็ใส่ไป ทีนี้เราลอง max mark สิ ค่าสูงสุดของ max ตรงนี้เป็น อ่ะ นี่มันกำลังอ่านอยู่นะครับ สูงสุดเป็น 1 โอเค 1 ก็คือมันจะทำการ mask <coughs> นะครับ ในพื้นที่ประเทศไทยให้เรา แล้วทีนี้เขาบอกว่าเราต้องการแปลง mask เป็นรูปแบบ numpy 2D array นะครับ แล้วจะนำค่า array นี้ไปสร้าง mask ในรูปในข้อมูล netcdf ของเรานะครับ โอเค เราลอง save นะครับ save ตัวนี้ save ตัวนี้ให้อยู่ใน dot 1 data แล้วก็ชื่อ Thailand เป็น netcdf อันนี้เรา save อะไร save mask นะครับ save mask ที่สร้างด้านบนเนี่ยนะครับ เราลองไปดูซิว่ามันมาไหม data โอ้จริงๆ โอเค เราเอา Data เนอะจริงๆต้องเป็น output นะ มันคือตัวนี้นะครับ มันคือตัวนี้ 17 20 17 19 เนี่ย เวลามันไม่ต่างกันมาก โอเค พอเราได้ตรงนี้ปุ๊บนะครับ ยังไงต่อ ทำการ mask ด้วยการใช้ where method นะครับ ต่อไปเนี่ยเราใช้ where method เพราะเรารู้แล้วว่า mask เนี่ยมีค่าเท่ากับ 1 1 เนี่ยก็คือทั้งประเทศไทยเนี่ยเขาให้มีค่าเป็น 1 เรา ds mask แล้วก็ ds dot mask mask ของเราคือส่วนที่มีค่าเท่ากับ 1 นั่นก็คือพื้นที่ที่มีค่าเท่ากับ 1 แล้วทีนี้เราต้องการทำ mask ตรงนี้นะครับ แปลงไปเป็น net cdf อ๋อ อันนี้ก็เป็น npy นะครับ npy เราต้องการเป็น net cdf cdf โดยที่เป็น dot แล้วก็ 1 data เป็น Thailand ตรงนี้เอาเป็น net cdf ตรงนี้นะครับ Net CDF โอเค อันนี้ ผิด นะครับ Net CDF มาไหม ก็คือตัวนี้นะครับ คือตัวนี้ โอเค เราได้ Net CDF ตรงนี้มาละ ds mark สิ ds mark 360 720 คือตรงนี้ dataset นะครับ dataset คือ ds ของเราด้านบนนะครับ โดยเราบอกว่า จะทำการ mask โดยที่บอกว่า mask เนี่ยคือบริเวณที่ mask เท่ากับ 1 ไอ้ mask ของเราก็คือตัวนี้ ก็คือประเทศไทยนั่นเองนะครับ บริเวณประเทศไทยจะถูก mask ไว้ว่าเป็น ds mask นะครับ แล้วเราก็ส่ง ds mask ตัวนี้ออกไปเป็น net CDF โอเค ทีนี้ เราได้ละ เราเลือกเฉพาะบริเวณที่เป็น mask เนี่ย เก็บไว้ใน ไอตัว ds mask ตรงนี้นะครับ ทีนี้ไอ ds mask เนี่ย มันก็คือ ข้อมูลนะครับ ข้อมูล ทั้งโลกนะครับ แต่ มีข้อมูลอุณหภูมิเนี่ยเฉพาะประเทศไทย นะครับ ไม่เหมือนกับ ds ธรรมดา เพราะว่า ds เนี่ยทำ mask ว่า ฉะนั้น นะครับ โอเค เราจะทำการ plot นะครับ โดยใช้ไอ้ make fig เนี่ยแหละ ง่ายๆก่อนนะครับ แล้วก็ lat bound เราก็กำหนด ขอบเขตนะครับ ขอบเขต เป็น area นั่นก็คือจาก latitude ที่ 25 เหนือมาถึง เส้นศูนย์สูตรนะครับ แล้วลอง bound เราก็กำหนด โอเค อันนี้เราต้องการ 80 กับ 120 ตะวันออก นะครับ ทีนี้ ขอ copy เลย นะครับ ds mark ของเราเนี่ย เราเอา tmax ว่า ds mark ของเราเนี่ย variable ก็คือ tmax คืออุณหภูมิรายวัน แล้วทีนี้ เลือก longitude ให้มันสไลด์ตาม longitude boundary ที่เรากำหนด longitude ตรงนี้ latitude ตรงนี้ แล้ว plot ตรงนี้ออกมานะครับ โอเค อันนี้ คือ mask นะครับ mask ข้อมูล DS เพราะ DS เนี่ยเราเลือกมาของวันที่ 28 นะ 28 โอเค ถ้าเราอยากได้วันที่ วันอื่นนอกจากนี้เราก็ไปกำหนดด้านบนนะครับ เราก็ Shift Enter เนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลของประเทศไทยนะครับมาเฉพาะบริเวณนี้ บริเวณอื่นก็จะไม่มีข้อมูล เพราะว่า เราเอาเฉพาะ อุณหภูมิในประเทศไทย ทีนี้นะครับ อันนี้มีประโยชน์ อันนี้แค่วันเดียว แต่ทีนี้เราสามารถนำ กระบวนการนี้มาใส่ พัฒนาเป็นโค้ดแล้วก็ใส่ loop เข้าไป แล้วก็หรือว่า ตรงนี้เป็น time slice ทำเป็น time slice time แล้วก็สามารถที่จะหาอุณหภูมิเฉลี่ย ทั้งประเทศเราได้ หรืออันนี้ข้อมูลมา 0.5 ดีกรีนะครับ แต่ถ้าข้อมูลมันละเอียดกว่านี้นะครับ ถ้าเราไปหาข้อมูลที่มันละเอียดกว่านี้ 0.1 หรือ 0.25 อย่าง AFODIS เนี่ย มันมี temperature ด้วยนะครับ AFODIS ของญี่ปุ่นเนี่ย JMA เนี่ย นะเราก็สามารถที่จะหา รายภาคเราได้นะครับ ข้อมูลรายภาค โดยใช้ Python กระบวนการเนี้ย โดยใช้ GeoPandas กับ ไอตัว OGR เนี่ยในตัวอ่านนะครับ คือเล่นกับข้อมูล raster แล้วก็ vector ใน Python ตรงนี้ก็เหมือน GS เลย แต่ว่า GS เนี่ยความสามารถในการจัดการข้อมูล มัน multi dimensional เนี่ยนะครับยังจำกัด ในถึงในซอฟต์แวร์ GS แต่ว่ามันก็แล้วแต่คนนะ มันก็แล้วแต่ว่า เราคล่องทางด้าน tool ทางด้าน Python ไหมนะครับ ที่ผมพูดอย่างนี้คือลองเข้าไปดูใน playlist นะครับ ผมเขียนไว้ ใน Python QGIS ในการใช้ PyQGIS กับ GDAL นะ PyQGIS เนี่ยก็คือ Python ที่เขียน เรียก Object ของ QGIS มานะครับ สามารถที่จะประมวลผลข้อมูลได้นะครับ ประมวลผลข้อมูล raster เนี่ยเราสามารถหาค่าเฉลี่ยเนี่ยโดยเปิดโปรแกรม QGIS มาแล้วก็พิมพ์เข้าไปใน คอนโซลของเขานะครับ อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับทำได้เหมือนกันก็ทำในโปรแกรมนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่ว่า ชอบแบบไหน แต่ว่าถ้าจัดการข้อมูลในส่วนของ ที่เป็น NetCDF เนี่ย อันเนี้ยผม recommend ว่าใน กระบวนการ workflow ตัวเนี้ยน่าจะ สามารถที่จะเอาไปต่อยอดได้นะครับ ซึ่ง ในงานวิจัยผมก็ทำในแนวนี้นะครับ ซึ่งสามารถเอาไปวิเคราะห์ ข้อมูลได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ตัวแปรเดียวอุณหภูมิ ถ้ามีตัวแปรอื่นๆนะครับ เราก็สามารถใช้กระบวนการเดียวกัน เพื่อที่จะหาค่าเฉลี่ย หาค่าส่วนเบี่ยงเบนหรือสถิติเชิงพื้นที่ใดๆ นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ นี้ยังมี library ที่ชื่อ Python นะครับ ในการจัดการ ข้อมูล ทางด้านเชิงพื้นที่เป็นสถิติเชิงพื้นที่นะครับ อันนี้ได้รางวัลนะครับ Physan เนี่ยเป็นของคนอเมริกันนะ เป็นของนักวิจัยนะนักวิจัยในอเมริกาผมจำไม่ได้ว่า อยู่ไหนนะ แต่ว่าดีมาก Physan เดี๋ยวแนะนำ Physan ให้นิดนึงนะ Physan Python ตัวนี้ได้รางวัลนะครับ ได้รางวัล แล้วก็ อันเนี้ย Python Spatial Library Analysis Library เป็น Open Source ที่ผมพูดมาใน Channel ผมก็เป็น Open Source หมดนะ เป็นแพ็กเกจที่ นี่ได้รางวัลสนับสนุนจาก NSF นะครับ อันนี้สถาบันวิจัย หน่วยงานวิจัยเหมือนกับวชของอเมริกันนะ แต่มันวชของไทยเราก็มีใช่ไหมครับ สกสว อย่างเงี้ยนะที่อยู่ไปเนี่ยวชอยู่ใต้สกสว แต่อันเนี้ย NSF เนี่ยสุดยอดนะครับ เนี่ยก็คือความร่วมมือกัน นะเขาก็ไประดับนู้นเป็นนักภูมิศาสตร์ด้วยที่สนใจทางด้านกายภาพ และสนใจทางด้านภูมิสารสนเทศ ก็มีหมดนะครับ มีนักคอมพิวเตอร์เนี่ยทำแพ็กเกจตัวนี้ขึ้นมา อันนี้ได้รางวัล แล้วก็เป็นทางหนึ่งที่จะทำในเรื่องของ อันนี้นี่รางวัลเนี่ยที่เมื่อกี้เนี่ยนะครับ มันเลื่อนยังไงเนี่ย นี่สามารถที่ spatial distribution อะไรพวกเนี้ยทำได้หมดนะครับแต่ถ้าใครสนใจงานทางด้านนี้ นะครับ ก็ลองเล่น Physan ดู นะ อันเนี้ย เดี๋ยวเมืองไทยก็น่าจะมีคนเก่งๆตรงเนี้ยออกมานะครับ โอเคครับ คลิปนี้จบในเพียงนี้เราจะมาต่อในส่วนของ คลิปต่อไปใน code 002 นะครับ สวัสดี